คุณเคยรู้สึกติดอยู่กับความคิดของตัวเองบ้างไหม ราวกับว่าความคิดเชิงลบของคุณเป็นคุกที่กักขังคุณและขัดขวางไม่ให้คุณใช้ชีวิตตามที่คุณต้องการ ถ้าเป็นเช่นนั้นคุณไม่ได้อยู่คนเดียว แต่ถ้าคุณอยู่ในคุกนี้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวถ้ามีทางมีละ หากมีเพียงวิธีที่จะทำลายโซ่ตรวนทางจิตเหล่านี้ และเข้าสู่ความเป็นจริงที่เต็มไปด้วยแง่บวก และความสำเร็จ เปลี่ยนชีวิตของเรา วันนี้เราได้ปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับการเชื่อมโยงระหว่างร่างกายและจิตใจ เราจะเจาะลึกลงไปในงานวิจัยที่ก้าวล้ำของ ดอกเตอร์โจ ดิสเพนซา งานวิจัยของดรดิสเพนซาเผยความจริงอันน่าประหลาดใจที่ว่าเราสามารถจัดวางสมองและทำลายมันได้ ปลดปล่อยตัวเองจากรูปแบบความคิดเชิงลบ และสร้างชีวิตที่เราใฝ่ฝันมาตลอด ปรากว่านี่ไม่ใช่เวทมนต์ นี่ไม่ใช่ลม เป็นวิทยาศาสตร์ ลองคิดดู กี่ครั้งแล้วที่คุณพยายามเปลี่ยนชีวิต แต่กลับกลายเป็นนิสัยเดิมๆกี่ครั้งแล้วที่คุณรู้สึกเหมือนกำลังต่อสู้กับจิตใจของตัวเอง การวิจัยของ โจ ดิสเพนซาช่วยให้เราเข้าใจว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดคือเหตุใดจึงเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ ในวิดีโอนี้เราจะสำรวจเทคนิคที่สามารถช่วยให้คุณเปลี่ยนกรอบความคิดและผลที่ตามมา คือเปลี่ยนความเป็นจริงของคุณ เราจะแสดงให้คุณเห็นว่าเหตุใดสมองของเราจึงติดอยู่ในวงจรเชิงลบ และจะทำลายวงจรเหล่านั้นได้อย่างไร เราจะค้นพบวิธีควบคุมพลังแห่งอารมณ์ของเรา เพื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในชีวิตของเรา แต่นี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีเท่านั้น เราจะมอบ solution ที่ใช้งานได้จริง และนำไปปฏิบัติได้ ซึ่งคุณสามารถเริ่มใช้งานได้ตั้งแต่วันนี้ ได้รับการสนับสนุนจากวิทยาศาสตร์ และสามารถช่วยให้คุณเปลี่ยนจากการปฏิเสธแบบเรื้อรัง ไปสู่การปฏิเสธแบบร้ายแรง ไปพิสูจน์แล้ว โดยผู้คนนับไม่ถ้วนที่เอาชนะทุกสิ่งจากปัญหาสุขภาพ คุณพร้อมหรือยังที่จะควบคุมจิตใจของคุณพร้อมหรือยังที่จะปลดปล่อยตัวเองจากความคิดลบๆและก้าวไปสู่อนาคตที่สดใสและเติมเต็มยิ่งขึ้น ดังนั้น เรามาเริ่มต้นการเดินทางแบบย้อนกลับนี้ด้วยกันเอาละเรามาเริ่มกันการควบคุมจิตใจของคุณ เรามาพูดถึงการปรับสภาพซึ่งเป็นพลังอันทรงพลังที่หล่อหลอมชีวิตของเรา เราได้รับอิทธิพลจากพลังนี้ ตั้งแต่วินาทีแรกที่เราเกิดมา เราไว้ได้รับการสอนให้ตอบสนองต่อโลกสิ่งดีเกิดขึ้น เราก็มีความสุข เราเรียนรู้ที่จะสราหรือตะโครธเมื่อมีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งนี้จะสร้างรูปแบบการพึ่งพาสภาพแวดล้อมภายนอก เพื่อควบคุมสภาวะความเป็นอยู่ของเรา โลกภายนอกมาควบคุมอารมณ์ของเรา สุดท้ายเราต้องควบคุมอารมณ์และสูญเสียความแข็งแกร่ง เรากลายเป็นเชิงรุก ไม่ใช่ ปฏิกิริยาเราเป็นเหมือนต้นไม้ที่ถูกลมพัดไหวหวั่นไหวกับทุกสถานการณ์ที่เราเผชิญ นี่ไม่ใช่วิธีการใช้ชีวิตที่สมบูรณ์ งานวิจัยของเดอร์ชิง ดิสเพนซานำเสนอเส้นทางที่แตกต่างไปสู่การเชื่อมโยงกันของหัวใจและความนับถือตนเอง การแนะนำแนวคิดของการควบคุม นี่ไม่ใช่แค่คำศัพท์ที่หรูหราแต่เป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่สามารถช่วยให้เราควบคุมสภาวะทางอารมณ์ได้การเชื่อมโยงกันของหัวใจคือความสอดคล้องกันระหว่างหัวใจจิตใจร่างกายเมื่อระบบเหล่านี้ประสานกันเราจะได้สัมผัสกับสภาวะแห่งความสมดุลและดีเป็นมันเหมือนกับการปรับเครื่องกลึงดนตรีจะไพเราะเมื่อทุกสายประสานกันแต่เราจะบรรลุความสามัคคีนี้ได้อย่างไรนี่คือบทบาทของการควบคุมตนเองเราสามารถสร้างอารมณ์เชิงบวกได้ด้วยตัวเองมันเกี่ยวกับการกลายเป็นแหล่งความสุขของคุณเอง เป็นที่จะมองหามันจากภายนอกตัวคุณเองอารมณ์ที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งที่เราสามารถพัฒนาได้คือความกตัญญูตอนนี้คุณอาจกำลังคิดว่าเราจะรู้สึกขอบคุณได้อย่างไรเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปด้วยดีดิสเปนซากล่าวว่านั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมแนวทางนี้จึงเป็นนวัตกรรมเขาแสดงความรู้สึกขอบคุณก่อนที่สิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นลองคิดดูสักครู่แล้ว รู้สึกขอบคุณจะเป็นอย่างไร ถ้าคุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้า และรู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งนั้นจะมีอะไรดีเกิดขึ้นไหมสิ่งนี้จะปฏิเสธความเป็นจริงหรือแสร้งทำเป็นว่าทุกอย่างสมบูรณ์แบบไม่ใช่แค่การเปลี่ยนสภาวะทางอารมณ์เพื่อให้คุณเปิดรับประสบการณ์เชิงบวกเท่านั้นการฝึกฝนความรู้สึกขอบคุณก่อนเหตุการณ์จะเกิดขึ้นไม่ได้เปลี่ยนอารมณ์ของคุณเท่านั้นมันเปลี่ยนเคมีในสมองของคุณแนวคิดนี้คือการสร้างเส้นทางประสาทใหม่ที่ทำให้ง่ายต่อการสัมผัสอารมณ์เชิงบวกในอนาคตคุณกำลังเขียนโปรแกรมสมองของคุณใหม่ในทางบวก แต่ความกตัญญูเป็นเพียงจุดเริ่มต้นความสงบสุขเรื่องเองนอกจากนี้ยังสามารถนำไปใช้กับโดยการเลือกอารมณ์เหล่านี้อย่างมีสติก่อนที่เหตุการณ์จะเกิดขึ้นคุณจะเริ่มเปลี่ยนสภาวะทางอารมณ์ขั้นพื้นฐานของคุณคุณจะกลายเป็นคนที่มีอารมณ์เชิงบวกมากขึ้นตลอดทั้งวันมันสามารถช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้ มันไม่เกี่ยวกับการเป็นคนดีมันเกี่ยวกับการสร้างความเป็นจริงใหม่เมื่อคุณรักษาสภาวะทางอารมณ์เชิงบวกอย่างสม่ำเสมอ คุณจะเริ่มมองเห็นโลกแตกต่างออกไปสู่ความท้าทาย และตอบสนองอย่างสร้างสรรค์ดึงดูดผู้คนและประสบการณ์ที่เหมาะกับสภาวะเชิงบวกใหม่ของคุณมันไม่เกี่ยวกับความรู้สึกเชิงลบหรือแสงทำเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แบบตลอดเวลาแต่เป็นการเลือกอย่างมีสติว่าจะใส่พลังทางอารมณ์ไปที่ใด แต่เป็นการรับรู้นิสัยการตอบสนองทางอารมณ์ของแต่ สร้างนิสัยใหม่ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นการปรับสภาพตัวเองให้สัมผัสถึงอารมณ์เชิงบวก กระบวนการนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปต้องใช้การฝึกฝนและความอดทนแต่ผลตอบแทนนั้นมหาศาลชีวิตที่น่าพอใจมากขึ้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างรากฐานสำหรับชีวิตที่มีความสุขและความสำเร็จมากขึ้นตอนนี้เรามาดูกันว่าอารมณ์เชิงบวกส่งผลโดยตรงต่อความเป็นจริงของเราอย่างไร เรื่องนี้อาจดูเป็นเรื่องไร้สาระ แต่มีรากฐานมาจากการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่แสดงให้เห็นว่า อารมณ์ของเราไม่ใช่ปฏิกิริยาต่อโลกรอบตัวเราเท่านั้น มันกำหนดประสบการณ์ของเรา และแม้กระทั่งความเป็นจริงทางกายภาพของเรา ไม่ใช่แค่ประสบการณ์ทางจิตเท่านั้น ร่างกายของเราผลิตสารเคมีที่สอดคล้องกับอารมณ์นี้เฮริสารเคมีเหล่านี้ส่งผลต่อทุกเซลล์ในร่างกายของเรา และส่งผลต่อสุขภาพระดับพลังงาน และแม้แต่ ดี เอ็น เอ ของเรา ในเชิงรุกเราสามารถเริ่มกระบวนการเยียวยา และความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของเราได้ เมื่อเราสร้างอารมณ์เชิงบวกอย่างต่อเนื่อง เช่น ความสุข ความกตัญญูเราไม่เพียงแต่รู้สึกดีขึ้นเท่านั้น การสร้างสภาพแวดล้อมทางชีวภาพที่สนับสนุนความแสะ อำเร็จของความคิดสร้างสรรค์ที่ดีต่อสุขภาพลองคิดดูสิบางคนดูเหมือนจะดึงดูดความโชคดีอยู่เสมอ พวกเขามักจะถูกที่ถูกเวลา และต้องเผชิญกับโอกาสดีจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ไม่ใช่แค่โชค หากคุณสามารถฝึกฝนตัวเองให้รักษาสภาวะทางอารมณ์ เพื่อที่คุณจะได้เปิดรับโอกาสมากขึ้น และสามารถใช้ประโยชน์จากโอกาสเหล่านั้นได้มากขึ้น เมื่อพวกเขานำเสนอตัวเอง นี่คือความแตกต่างระหว่างการใช้สถานะภายในของเรา เพื่อนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงภายนอกรวมหน้า โลกภายนอก เปลี่ยนแปลงสถานะภายในของเรา โดยส่วนใหญ่ ผู้คนใช้ชีวิตอย่างมีปฏิกิริยาโต้ตอบ โดยปล่อยให้สถานการณ์ภายนอกมากำหนดอารมณ์ของเรา พวกเขารอจนกว่าจะมีสิ่งดีเกิดขึ้น เพื่อทำให้เรารู้สึกดี คลิปนี้ ชอบฉันเสนอให้พลิกสถานการณ์ แทนที่จะรอให้รู้สึกดีขึ้น ก่อนที่ชีวิตเราจะดีขึ้น เราสามารถเริ่มรู้สึกดีขึ้นตั้งแต่ตอนนี้ และเห็นผลที่ตามมาคือชีวิตของเราดีขึ้น นี่คือความแตกต่างระหว่างการเป็นสาเหตุ และการเป็นยังคงสม่ำเสมอ ความคิดและอารมณ์ของเราประสานกัน และมีประจุบวก เราสร้างสนามแม่เหล็กรอบตัวเรา นี่ไม่ใช่เชิงเปรียบเทียบ หัวใจของเราผลิตสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายของเรา และสนามนี้ขยายไปไกลกว่าของเราเอง รูปแบบทางกายภาพสนามแม่เหล็กไฟฟ้านี้โต้ตอบกับโลกรอบตัวเรา มันส่งผลต่อคนที่เราพบเจอ และโอกาสที่เราพบเหมือนกับว่าเรากำลังส่งสัญญาณและจักรวาลก็ตอบสนองต่อสัญญาณของเรา นำสิ่งที่เป็นบวกมาสู่ชีวิตของเรามากขึ้น เราเริ่มดึงดูดประสบการณ์ แต่จำไว้ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับความปรารถนาหรือการปฏิเสธความเป็นจริง เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลือกสภาวะทางอารมณ์ของเรา อย่างมีสติและรักษาสิ่งต่างๆให้อยู่กับที่โดยไม่คำนึงถึงสถานการณ์ภายนอก มันต้องอาศัยการฝึกฝนและความอดทน นี้หมายถึงการเลือกรู้สึกดี แม้ว่าสิ่งต่างๆจะไม่เป็นไปด้วยดีก็ตาม นี้หมายถึงการสร้างความรู้สึกมีความอุดมสมบูรณ์ แม้ในขณะที่เราเผชิญกับความขาดแคลน นอกจากนี้ยังหมายถึงการปลูกฝังความรักและความเห็นอกเห็นใจในความสัมพันธ์ของเราด้วย เมื่อเราเชี่ยวชาญทักษะนี้แล้ว เราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่มองเห็นได้ในชีวิตของเรา ความสัมพันธ์จะดีขึ้น โอกาสจะเกิดขึ้น สุขภาพของเราจะดีขึ้น และเราจะมีความยืดหยุ่นต่อความท้าทายมากขึ้น ผู้ที่นั่งสมาธิเป็นประจำ พวกเขามีความกังวลน้อยลง และมีพลังมากขึ้น พวกเขามีแนวโน้มที่จะมีสมาธิมากขึ้น และจัดการกับความเครียดได้ดีขึ้น คุณมีแนวโน้มที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์เชิงลบอย่างมีวิจารณญาณมากกว่าการหุนหันพลัน และมีเทคนิคการสมาธิแตกต่างกันหลายประการ ซึ่งแต่ละเทคนิคก็มีประโยชน์ในตัวเอง ตัวอย่างเช่น การทำสมาธิอย่างมีสติ เกี่ยวข้องกับการมุ่งความสนใจไปที่ช่วงเวลาปัจจุบัน โดยมุ่งความสนใจไปที่การหายใจของคุณ การปฏิบัตินี้ในอดีตช่วยสลายนิสัย ชอบกังวล ถึงความเสียใจหรือกังวลถึงอนาคต ในทางกลับกัน การทำสมาธิด้วยตนเองทำให้เกิดความรู้สึกเห็นอกเห็นใจต่อตนเองและผู้อื่น เหมาะสำหรับผู้ที่ต่อสู้กับการวิจารณ์ตนเอง หรือความคิดเชิงลบเกี่ยวกับผู้อื่น มันสามารถเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง การทำสมาธิด้วยการเห็นภาพ ก็เป็นเทคนิคที่ทรงพลังเช่นกัน ในแนวทางปฏิบัตินี้ คุณจะจินตนาการได้อย่างชัดเจน ว่าคุณต้องการบรรลุอะไรหรือรู้สึกอย่างไร เทคนิคเฉพาะได้แก่ สอดคล้องกันอย่างอิสระการฝึกสมาธิ สามารถนำการเปลี่ยนแปลงอันลึกซึ้งมาสู่ชีวิตของคุณได้ ก็เหมือนกับการออกกำลังกายกล้ามเนื้อ ยิ่งคุณฝึกฝนมากเท่าไหร่ ความสามารถในการควบคุมความคิดและอารมณ์ของคุณ ก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ด้วยการทำสมาธิ เราเรียนรู้ที่จะสังเกตความคิดของเราโดยไม่ต้องตัดสิน เราเริ่มตระหนักว่าความคิดเป็นเพียงเหตุการณ์ทางจิต ไม่ใช่ข้อเท็จจริง การเปลี่ยนแปลงในมุมมองนี้สามารถปลดปล่อยได้มาก บางทีคุณอาจทำผิดพลาดเล็กน้อยในที่ทำงาน และถูกไล่ออกกระทันหัน โดยเชื่อว่าคุณจะไม่มีวันประสบความสำเร็จ เพราะว่าคุณทำงานไม่ดี คุณจะรู้ว่าความคิดเหล่านี้เป็นเพียงความคิดและความเป็นจริง เรียนรู้ที่จะรับรู้ว่านี่ไม่ใช่กรณีการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ ได้ยืนยันถึงประโยชน์ของการสมาธิ การศึกษาพบว่าการฝึกสมาธิเป็นประจำ สามารถลดอาการวิตกกังวลและซึมเศร้าปรับปรุงการนอนหลับ และเพิ่มการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน การศึกษาบางชิ้น แนะนำว่าคำสมาธิอาจมีประสิทธิผลพอกับการใช้ยาในการรักษาภาวะสุขภาพจิตบางอย่าง แต่แง่มุมที่น่าตื่นเต้นที่สุดของการทำสมาธิ ก็คือความสามารถในการสร้างชีวิตใหม่ ด้วยการฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอเราสามารถปลดปล่อยตัวเองจากนิสัยทางอารมณ์เก่า ที่ไม่มีประโยชน์อีกต่อไป และปรับตัวเองให้เข้ากับชีวิตที่เราต้องการ สร้างวิธีคิดและความรู้สึกใหม่ๆ ลองนึกภาพการตื่นขึ้นมาทุกเช้าอย่างสงบและมีสติ ไม่ว่าความท้าทายใดๆจะเกิดขึ้นก็ตาม ลองจินตนาการถึงความสามารถในการมีสมาธิและมีประสิทธิผล แม้ในขณะที่มีสิ่งรบกวนสมาธิ แม้ว่าเคคุณจะเผชิญกับความล้มเหลว แทนที่จะตกอยู่ในความสิ้นหวังก็ตาม รักษาความยืดหยุ่นทางอารมณ์ ลองนึกภาพ นี่คือศักยภาพที่การทำสมาธิมอบให้แน่นอนว่าเช่นเดียวกับทักษะอันมีค่าอื่นๆ การทำสมาธิอาจจะเป็นเรื่องท้าทายในช่วงแรก คุณอาจพบว่าจิตใจของคุณล่องลอย และหมดความอดทน การทำสมาธิเพียงไม่กี่นาทีต่อวัน สามารถสร้างความแตกต่างได้ตลอดเวลา เมื่ออคุณพัฒนาการฝึกสมาธิแล้ว การละทิ้งความคิดเชิงลบอาจง่ายขึ้น คุณสามารถตอบสนองต่อความเครียดน้อยลง และปรับปรุงความสามารถในการสงบสติอารมณ์ แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก สถานการณ์คุณอาจเริ่มสัมผัสช่วงเวลาแห่งความสงบ และความชัดเจนอันลึกซึ้ง นี่คือพลังแห่งการทำสมาธิ ไม่ใช่แค่การกำจัดความคิดเชิงลบเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับการสร้างที่ความสัมพันธ์ใหม่กับจิตใจของคุณ เพื่อให้คุณสามารถมีชีวิตที่มีอิสระมากขึ้น ความสงบและความสุขดีขึ้นสำหรับการเปลี่ยนแปลงเครื่องมืออันทรงพลังอย่างหนึ่งของคุณ คือความสามารถในการสังเกตตัวเอง คุณอาจคิดว่าสิ่งนี้ง่ายเกินไปที่จะได้ผล แต่อย่าประมาทพลังของมัน การสังเกตตนเองเป็นกุญแจสำคัญในการปลดปล่อยตนเองจากความคิดและการกระทำอัตโนมัติที่ลังเราไว้กับ ลองคิดดูว่าคุณใช้เวลาไปเท่าไหร่ในแต่ละวัน เรามักจะใช้ชีวิตด้วยระบบอัตโนมัติขณะที่เราตื่นนอนตอนเช้าทำกิจวัตรตอนเช้า ไปทำงานมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานและกลับบ้าน เราก็มักจะไม่ได้อยู่ที่นั่นจริงๆ ปัจจุบันในช่วงเวลาเหล่านี้ จิตใจของเราอยู่ที่อื่น และพบว่าตัวเองกำลังครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ในอดีต กังวลเกี่ยวกับอนาคต คำบรรยายนี้ทำให้เราติดอยู่กับรูปแบบเก่าๆ การฝึกสังเกตตนเองคือทำลายวงจรนี้มันเกี่ยวกับการรับรู้ความคิด อารมณ์ และการกระทำของคุณ พวกเขาเกิดขึ้นมันเหมือนกับกำกับภาพยนตร์ในชีวิตของคุณเอง แทนที่จะเป็นเพียงนักแสดงที่อ่านบท เมื่อคุณเริ่มสังเกตตัวเอง คุณจะสามารถค้นพบสิ่งที่น่าประหลาดใจได้ เช่นคุณพูดสิ่งเป็นลบตัว องบ่อยแค่ไหน คุณคาดเดาผู้อื่นได้บ่อยเพียงใด อะไรกระตุ้นอารมณ์ โดยเฉพาะคุณอาจพบว่าตัวเองกำลังก่อให้เกิดปฏิกิริยา ลูกโซ่ของความคิดเชิงลบ การตระหนักรู้นี้เป็นก้าวแรกในการเปลี่ยนแปลงท้ายที่สุด คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่คุณไม่รู้ได้ โอกาสในการเลือกคลับอื่น สิ่งนี้ช่วยให้นักกีฬาปรับปรุงประสิทธิภาพของพวกเขา พวกเขาดูวิดีโอของตัวเองเล่น และวิเคราะห์การเคลื่อนไหว และการตัดสินใจของพวกเขา สิ่งนี้ช่วยให้พวกเขาสามารถระบุจุดที่ต้องปรับปรุง และเปลี่ยนแปลงทักษะอย่างมีสติ ความคิดและการกระทำของเราด้วยการฝึกสังเกตตนเอง คุณสามารถระบุจิตสำนึก และรูปแบบจิตใต้สำนึกของคุณได้ การแยกทางเริ่มเกิดขึ้นระหว่างคนทั้งสอง การแยกจากกันนี้มีความสำคัญ เพราะจะทำให้คุณสามารถพูดได้ว่ามีความคิดเชิงลบเกิดขึ้น ซึ่งหมายความว่าแทนที่จะเชื่อและโต้ตอบไม่ได้ หมายความว่าคุณควรตัดสินหรือวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองในแง่ลบคิด เป้าหมายคือการสังเกต มันไม่ใช่การตัดสินปฏิบัติต่อเพื่อนสนิทของคุณ ด้วยความเห็นอกเห็นใจ และความอยากรู้ อยากเห็น เมื่อเวลาผ่านไป การฝึกการฝึกสังเกตตนเองสามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งได้ สถานการณ์ที่กระตุ้นให้เกิดการตอบสนองอัตโนมัติก่อนหน้านี้ ตรวจจับรูปแบบความคิดเชิงลบตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อให้คุณสามารถหยุดมันก่อนที่มันจะควบคุมไม่ได้ การให้ความสนใจกับรูปแบบการสื่อสารของคุณมากขึ้น อาจทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ใช่ แต่การสังเกตตนเองเป็นมากกว่าการระบุรูปแบบเชิงลบ สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักถึงจุดแข็งช่วงเวลาแห่งความสุข และความก้าวหน้าของคุณ ลองนึกถึงเวลาที่คุณรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่างสง่างาม หรือความมั่นใจที่คุณรู้สึกเมื่อเผชิญกับความท้าทายครั้งใหม่ จำช่วงเวลาเชิงบวกเหล่านี้ใหญ่ไว้การสังเกตมีความสำคัญพอกับการระบุจุดที่ต้องปรับปรุง เมื่อคุณมีทักษะในการสังเกตตนเองมากขึ้น คุณจะมีโอกาสเลือกทางเลือกในชีวิตมากขึ้น การตอบสนองของคุณแทนที่จะได้รับอิทธิพลจากความคิดและปฏิกิริยาอัตโนมัติ นี่คืออิสรภาพ ที่แท้จริง มันคือความสามารถในการกำหนดประสบการณ์ชีวิตของคุณอย่างมีสติ ทักษะนี้จะพัฒนาไปตามกาลเวลาทั้งหมดดี ด้วยการฝึกฝนคุณเริ่มตระหนักรู้ถึงความคิดและอารมณ์ของคุณมากขึ้น ตั้งแต่ระยะแรก ข้อดีของการสังเกตตัวเองคือ คุณสามารถฝึกฝนได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าคุณจะอยู่ในการประชุม ทานอาหารเย็นกับครอบครัว หรือติดขัดในการจราจรคุณสามารถใช้เวลาสักครู่เพื่อทบทวนความคิดของคุณได้ตลอดเวลา คุณมีอารมณ์ความรู้สึกอะไรบ้าง คุณรู้สึกอย่างไรในร่างกาย การสังเกตตนเองอย่างต่อเนื่องนี้ เป็นรากฐานสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน เป็นวิธีหลุดพ้นจากรูปแบบเดิมนั้น และสร้างวิถีชีวิตใหม่ที่ทรงพลังยิ่งขึ้น การสร้างความเป็นจริงใหม่จะสร้างบุคลิกภาพใหม่ มันเริ่มต้นด้วยการพัฒนา นี้อาจดูเหมือนเป็นงานที่น่ากังวล แต่แท้จริงแล้วมันกระบวนการที่น่าตื่นเต้นในการค้นพบตนเองและการเติบโต มันเกี่ยวกับการเลือกความคิดความรู้สึกและการกระทำของคุณ ให้สอดคล้องอย่างมีสติ คุณค่า และปณิธานที่แท้จริงของพวกเขา บุคลิกภาพของคุณไม่คงที่เป็นการสะสมความคิดความรู้สึกและพฤติกรรมที่พัฒนาไปตามกาลเวลา และเมื่อคุณเรียนรู้รูปแบบเหล่านี้ คุณสามารถเรียนรู้และสร้างรูปแบบใหม่ ที่จะให้บริการคุณได้ดีขึ้น ลองคิดดูว่าคุณจะเป็นใคร หากคุณไม่ถูกจำกัดด้วยความคิดเชิงลบ คุณจะปฏิบัติอย่างไร หากคุณเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองอย่างแท้จริง คุณจะสร้างชีวิตแบบไหน ถ้าคุณไม่ถูกจำกัดด้วยความกลัวหรือความสงสัย การพัฒนาบุคลิกภาพใหม่เริ่มต้นด้วยการตัดสินใจว่าคุณอยากจะเป็นใคร เป็นคนที่คุณไม่ใช่ ไม่มันเกี่ยวกับการปรับความคิด within with more ความรู้สึกและการกระทำของคุณให้สอดคล้องกับค่านิยมและด้านนิยม และแรงบันดาลใจที่แท้จริงของคุณ เช่นสมมติว่าคุณมองตัวเองเป็นคนเก็บตัวและเก็บตัวมาโดยตลอด แต่คุณอยากเป็นคนหนึ่ง ชอบเปิดเผยและมั่นใจมากขึ้น การพัฒนาบุคลิกภาพใหม่นี้ไม่ได้หมายถึงการบังคับตัวเองให้เป็นคนสนุกสนานในงานปาร์ตี้ อาจหมายถึงการตั้งเป้าหมายเล็กเพื่อเริ่มการสนทนากับคนใหม่ทุกวัน อาจหมายถึงการฝึกพูดเชิงบวกกับตัวเอง เพื่อเพิ่มความมั่นใจเมื่อเวลาผ่านไปขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของคุณ การเปลี่ยนแปลงเล็กแจ้งน้อยๆเหล่านี้ สามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ในวิธีที่คุณเห็น และโต้ตอบกับโลกได้ หรือสมมติว่าคุณมีนิสัยชอบผัดวันประกันพรุ่ง แต่คุณอยากจะเป็นคนที่ยอมรับมันการดำเนินการที่เด็ดขาด การพัฒนาคุณลักษณะใหม่นี้สามารถช่วยคุณได้ อาจเป็นการสร้างนิสัยใหม่ในการที่คุณหมายมีในการทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนเช้าแล้วมันเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงวิธีที่คุณบอกว่าคุณควรจะทำ เมื่อคุณเริ่มรวมคุณลักษณะใหม่ๆเหล่านี้ ความเป็นจริงของคุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลง คุณอาจพบว่าโอกาสใหม่เปิดรอคุณอยู่ เมื่อคุณเป็นผู้ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ คุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ในชีวิตมากขึ้น กระบวนการพัฒนาบุคลิกภาพใหม่นี้ไม่ได้เกี่ยวกับการปฏิเสธตัวเอง แต่เป็นการขยายขอบเขตของตัวเอง และมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น มันเกี่ยวกับการลงอัตลักษณ์ของคุณ ให้สอดคล้องกับแรงบันดาลใจของคุณ การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน คิดว่าทุกครั้งที่คุณรู้สึกถึงอารมณ์ใหม่ทุกครั้งที่คุณทำสิ่งใหม่ คุณกำลังสร้างสมองใหม่ ด้วยการสร้างเส้นทางประสาทใหม่ คุณจะรวบรวมบุคลิกภาพใหม่ของคุณได้ง่ายขึ้น เริ่มต้นวันใหม่ของคุณทุกเช้าด้วยการจินตนาการถึงตัวตนใหม่ของคุณ คุณคิดเกี่ยวกับคุณคนใหม่นี้หรือไม่ คุณรู้สึกอย่างไร คุณแสดงออกอย่างไร ดังนั้นให้มองหาโอกาสที่จะรวมคุณสมบัติเหล่านี้ไว้ตลอดทั้งวัน เมื่อคุณฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ วิธีใหม่นี้จะเป็นธรรมชาติมากขึ้นเรื่อยๆมันไม่เกี่ยวกับการแสดงว่ามีความมั่นใจ มีประสิทธิผลหรือคิดบวก แต่เป็นเพียงเท่านั้น และส่วนที่สวยงามก็คือคุณกลายเป็นตัวตัวตนของคุณ ความเป็นจริงของคุณก็จะเปลี่ยนไปตามนั้น ทิศทางใหม่นี้และเริ่มดึงดูดประสบการณ์ที่เหมาะกับอัตลักษณ์ใหม่ของคุณ การพัฒนาบุคลิกภาพใหม่ ไม่ใช่การเปลี่ยนความคิดเท่านั้น การเปลี่ยนแปลงเราได้สำรวจกระบวนการเปลี่ยนแปลงอันทรงพลังในการขจัด ความคิดเชิงลบ และสร้างความเป็นจริงใหม่ นี่ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในแค่ชั่วข้ามคืน แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงความคิด ความรู้สึก และพฤติกรรมของคุณอย่างต่อเนื่อง และตั้งใจคุณมีพลังแห่งสม่ำเสมอของหัวใจคุณได้ เรียนรู้วิธีใช้มันเพื่อกำหนดความเป็นจริงของคุณ คุณได้ค้นพบศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงของการทำสมาธิ และความสำคัญของการสังเกตตนเองในที่สุด คุณได้เรียนรู้วิธีการพัฒนาบุคลิกภาพใหม่ สามารถนำไปสู่ชีวิตใหม่ได้อย่างไร ตอนนี้ว่าเครื่องมือเหล่านี้อยู่ในมือคุณแล้วเป็นหน้าที่ของคุณที่จะใช้และฝึกฝนมันทุกวัน เริ่มต้นอย่างช้า เลือกสิ่งหนึ่งที่โดนใจคุณ แล้วฝึกฝนเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์อดทนกับตัวเอง ในการเดินทางครั้งนี้ แม้จะเล็กน้อยก็ตามเฉลิมฉลองความก้าวหน้าของคุณ คิดบวกและตัวคุณเองทุกช่วงเวลาแห่งการตระหนักรู้ทุกย่างก้าวสู่บุคลิกภาพใหม่ คือชัยชนะ คุณมีพลังที่จะขจัดความคิด ชิงลบและสร้างชีวิตที่คุณแอการเตรียมตัว